เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่ากำลังล้างถ่ายน้ำตู้ปลาคงเป็นฝันที่ดูเหนื่อยเอามากๆ เพราะว่าการจะล้างจะขัดและถ่ายน้ำแต่ละครั้งมันต้องใช้แรงและเวลากันพอสมควรเลยทีเดียว แต่บอกเลยว่าความฝันนี้ถือเป็นลางบอกเหตุที่ดี เพราะทำนายว่าคุณจะพบเจอสิ่งดีๆในไม่ช้า คุณจะมีโชคที่ได้มาจากการเดินทางไปในที่ต่างๆหรือแดนไกลช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะดูราบรื่นไร้ปัญหาหรืออุปสรรค ใครที่คิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเอง ระยะนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเอามากๆ และหากคิดจะเสี่ยงโชคก็สามารถลองดูได้เพราะมีโอกาสได้มากกว่าเสียความรักคนโสดเตรียมเฮเพราะคุณมีโอกาสจะได้พบเจอเนื้อคู่ และไม่แน่อาจจะเป็นคนต่างชาติ สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องของนิสัยที่ชอบทุ่มเทกับความรักที่มากไปจนเกินพอดี จงจำไว้ไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใด ในทุกครั้งคุณต้องรักตัวเองมากกว่าคนอื่น คนมีคู่ดูรักใคร่กันดี หากคิดอยากจะมีบุตรในช่วงนี้ พวกคุณต้องหมั่นทำการบ้านกันบ่อยๆการเงินถือว่าดีมีให้ใช้ไม่ขัดสน มีโชค มีลาภ หากคิดจะเสี่ยงโชคถือว่าดี สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องของการใช้จ่ายที่เกินตัว ที่อาจนำพาปัญหามาได้ ส่วนเรื่องการงานคุณจะได้รับการเอาใจใส่และการสนับสนุนจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี ถ้าไม่อยากให้งานมีข้อผิดพลาด ทุกครั้งเวลาที่คุณทำอะไร คุณต้องมีสติให้มากๆ อย่ารีบหรือลนจนเกินไปรวมๆถือว่าดี และหากใครคิดจะลงทุนทำอะไร สามารถทำได้เลย เพราะมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตเลขมงคลให้โชค 10 35 56 78 และ 96
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ